ดีค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อ
น้องพาว
ชื่อจริง
ชื่อจริง
เด็กหญิง
พัชรนันท์ ธรรมมงคล หนูจะเอาวางสอง อาสอง นะ
มายิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยจ้าอันน่ะ น้องพาวเลือกตัวไหนน้องพาวเลือกตัวไหน ตัวนี้นะโอ้โห
รุ่นอะไรคะ รุ่น Z อะไร
เซ็ตหก
Z6
Z6
มันดียังไงคะ
บ๊ายบายกลับแล้วนะ
<laughs>
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเดี๋ยวถือ
อ่ะถือไว้ถือไว้
โอเคหนูหันตรงนี้ออกมานะคะพี่จะไปลงเพจนะ
ยิ้มค่ะ
ยิ้มนะคะ
ยิ้มสวย
โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาทำให้เนาะ
ดีใจไหมคะ
อ่ะลองปั่นให้อาดูหนึ่งรอบ อาหันมาหันมาอาปั่นมา ปั่นก่อนหนึ่งรอบ ปั่นมาทางนี้น้องพาว มาทางนี้ หันมางี้ อาปั่นมาเร็ว ปั่นมา ปั่นสิปั่น เอาแล้วพร้อม ไปไอ้ยา โอ้โห มา เอาดิ เฮ้ย โอ้โห อันน่ะโอ้โหมีท่านี้ด้วย ว้า ชักมีดออกมาแล้ว เอากลับไปอีกรอบโอ้โหดูท่านี้ โอ้โห เอาแล้ว โอ้โห โอ้โหเอาแล้ว อันน่ะ เฮ้ยโอ้โหกล้องจับไม่ทันเลยครับโยกย้าย โยกย้ายเร็วมาก โอ้โหดูครับมันน่ะ โอ้โห ดูแหม ชักดาบยังโอ้มีท่านี้อีกแล้วถึงเวลาชักดาบยังไม่ชัก
ยังไม่จบต้องเอาที่น้องพาวดูเพลง
อ๋ออันนี้ถือว่ายังไม่จบใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเมื่อกี้นี่น้องพาวคิดเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยครับ ดูครับความคล่องครับ ดูลื่นปืดลื่นปืดเอาแล้วมาอีกแล้วใช่ไหมเพลงนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
อืม
เมื่อกี้นี้ที่เต้นชื่อเพลงชื่อคนนี้เต้นชื่ออะไรนะ
ในสโกะ
ออนิสโกะ
ในสโกะกับทันจิโร่
อ๋อเซสโกะกับทังกิโร่ ดูครับ เดี๋ยวจะมีโชว์อีกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้เลยใช่ไหมครับโอเคเอาแล้ว โอ้โหนี่คือรอบที่2นะฮะ นี่การฝึกซ้อมนะครับ รอบที่2โอ้โหชักดาบออกมา แล้วดูจะแทงยังไม่แทงโอ้โหจะแทงจะโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูครับกล้องตามไม่ทันเลยครับโอ้ยโอ้โห ดูฮะ จะไปแบบไหนยังไงดูโอ้โหดูครับ สุดยอดจริงๆเลยดูครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหกล้องจับไม่ทันโอ้โหดูฮะ มา acting สุดยอดครับดู โอ้โหพลิ้วไหวในสายน้ำ เข้าไปแบบโอ้โหดู โอ้โหกล้องจับไม่ทันโอ้ยจะฟันยังไม่ฟันโอ้ยจะแทงไม่แทงชักมาแล้วชักดาบมาแล้วยังไงเขายังรถเต้นอยู่เอาเก็บ ชักไปชักมามีดจะบาดมือเอานะ <laughs> ดูครับโอ้โหดูพลิ้วไหวมากเลยครับอย่างกับสายน้ำเลยดูครับ โอ้โห แม่ก็ไปตามเนื้อเพลงดูโอ้โหดูโอ้โห แม่ น่าจะไป พายเรือน่าจะง่ายกว่าแล้วก็เก่งกว่านี้นะแม่ดูจากการโยกย้ายแล้วพายเรือน่าจะเพาะน่าจะเก่งมากครับ <laughs> โอ้เอาหมอบโอ้โหดูว่าหมอบด้วยเอาดาบบังให้มองไม่เห็นดูสาย เอาชักดาบมาแล้วดูครับชักดาบมาเราจะแทงไหมยังไม่แทงโอ้ดูครับโอ้โหเอา จะปาดคอตัวเอง <laughs> โอ้โหดูครับเอาเวียส้มมองส้มมอง ดูครับ โอ้โหตอนนี้กล้องนี่จับไม่ถูกเลยครับว่าเขาจะไปตรงไหนยังไงสายไปสายมา โอ้โหเอายังไงเอาเหยียบ <laughs> เหยียบแมวแมวบอกไม่รู้เลย โอ้เกิดอะไรขึ้นแมวบอกเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โหเกิดอะไรขึ้น <laughs> เอายังไม่จบเพลงยังไม่จบยังได้อยู่อ๋อ โอ้โหกระจกจะแตกหรือเปล่า โอ้เหยียบแมวยี่แมวยังงงอยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น <chuckles>